สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เบอร์ติดต่อคุณมนทิพย์หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ขอให้ติดต่อจากนอกเขตพื้นที่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณมนทิพย์มีญาติหรือว่าคนรู้จักชื่อชาตรีวรศิลป์บ้างไหมคะ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
คุณมนทิพย์มีญาติหรือว่าคนรู้จักชื่อชาตรีวรศิลป์บ้างไหมคะ
นึกไม่ออกค่ะ
พอจะคุ้นชื่อนี้ไหมคะ
มัน ไม่ทราบค่ะ
เอาพอดีว่าที่ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะคะทางเราสงสัยว่าน่าจะมีการแอบอ้างสวมสิทธิ์ใช้ข้อมูลของคุณมนทิพย์เนี่ยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ตรงนี้นะคะคุณมนทิพย์เคยเดินทางมาในพื้นที่ขอนแก่นหรือมีญาติที่นี่ไหม
มีค่ะ
แล้วคุณเคยเซ็นมอบอำนาจให้ญาติของคุณไปทำธุรกรรมอะไรแทนหรือเปล่าคะคุณมนทิพย์
มันนานๆทีไปขอนแก่นนะคะ แบบ
แล้วเคยมีการเซ็นมอบอำนาจให้ญาติทำธุรกรรมแทนบ้างไหมคะ
คิดว่าไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้คือดิฉันขอแจ้งรายละเอียดตรงนี้ทราบก่อนเดี๋ยวคุณตรวจสอบให้หน่อยค่ะว่าหมายเลขบัตรประชาชนสี่ตัวท้ายของคุณเนี่ยใช่หมายเลข5411หรือเปล่าคะ
มันจำไม่ได้ค่ะ จำหมายเลขไม่ได้ต้องไปค้นในกระเป๋าก่อนค่ะ
ค่ะเพราะว่าทีนี้นะคะ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดตรงนี้ทราบก่อนนะคะวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณมนทิพย์คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจค้นบ้านพักเลขที่ 78/5 นะคะ หมู่ 2 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านของนายชาตรีวรศิลป์ที่ทางเราได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วตรวจพบว่าเป็นมีสมุดบัญชีธนาคารภายใต้ชื่อของคุณมนทิพย์ นะคะมีการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขท้าย 8582 บัญชีกรุงไทยเนี่ยคุณมนทิพย์เคยเปิดใช้งานบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะเปิดใช้ค่ะ
ค่ะเคยใช้ตอนนี้ปัจจุบันยังใช้อยู่ไหมคะ
ก็ใช้เป็นปกตินะคะ
อ๋อแล้วใช่เลขท้าย8582ไหม
มันจำไม่ได้นะคะมันต้องได้ค้นกระเป๋าค้นอะไรดูนะมัน จำไม่ได้จริงๆค่ะถ้าจะดูก็ต้องค้นกระเป๋าค้นอะไรดูก่อนถึงจะจำได้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคุณมนทิพย์เดี๋ยวเราขอแจ้งรายละเอียดตรงนี้ให้คุณได้รับทราบก่อนนะคะเพราะว่าตอนที่ทางเราตรวจค้นบ้านของนายชาตรีเนี่ยมันมีสมุดบัญชีธนาคารเนี่ย21 เล่มมีบัตร ATM 12 ใบแล้วก็ในนั้นเนี่ยมันเป็นข้อมูลของคุณมนทิพย์อยู่นะคะแล้วก็มีเงินสดอีก 200,000 บาทตรงนี้นะคะคือมีการเปิดบัญชีที่สาขาเซ็นทรัลขอนแก่น คุณมนทิพย์เคยเปิดบัญชีที่สาขาเซ็นทรัลขอนแก่นไหม
ไม่ค่ะมีกรุงไทยกับ ไอ้ กรุงเทพนะคะ ไม่เคยนะคะ
คือไม่เคยเปิดที่สาขาเซ็นทรัลขอนแก่นถูกต้องไหมคะ
ไม่หรอกค่ะมัน ปีหนึ่ง
แล้วคุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่รู้จักกับนายชาตรีวรศิลป์
มันนึกไม่ออกนะคะมัน อาจเราอาจจะรู้จักชื่อเขาแบบผ่านๆนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ ค่ะคือดาบสงสัยว่าอาจจะมีข้อมูลของคุณทิพย์เนี่ยรั่วไหลจากช่องทางในช่องทางนึงนะคะแล้วก็นายชาตรีเนี่ยเขาอาจจะเอาข้อมูลของคุณทิพย์เนี่ยมาสวมสิทธิ์เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย ตรงนี้เดี๋ยวดาบขออนุญาตสอบถามว่าอันนี้คุณทิพย์เคยทำบัตรประชาชนหรือว่าเอกสารส่วนตัวตกหล่นสูญหายไหม
บัตรประชาชนเคยหายค่ะแต่ไปทำ มาแล้วค่ะ
หายนานหรือยังคะ
ช่วงเดือนไหนเนาะภาย ไปทำใหม่ภายในปีนี้แต่จำไม่ได้เขาว่ามันหายเดือนไหน
อันนี้คือต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าไม่ว่าเราจะทำบัตรประชาชนใหม่กี่ใบเนี่ยคือหมายเลขบัตรเรามันก็ยังเป็นหมายเลขบัตรเดิมอยู่เนาะคุณมนทิพย์ คือตรงนี้นะว่าข้อมูลของคุณมนทิพย์นะคะมันอาจจะรั่วไหลจากช่องทางนี้หรือเปล่า
ค่ะ
คือตรงนี้นะคะคุณมนทิพย์สะดวกเดินทางมาชี้แจงรายละเอียดยืนยันความบริสุทธิ์ที่สภ.ที่เกิดเหตุไหมที่สภ.ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ มัน แต่ว่ามีญาติตรงนั้นให้เข้าไปแทนได้ไหมคะ
สะดวก ก็คือตรงนี้มันเป็นข้อมูลของคุณมนทิพย์นะคะในการแจ้งความคือเราต้องเป็นคนแจ้งด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันมีคนเอาข้อมูลของเราไปใช้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเราโดยตรงนะคะ แต่คือตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมนทิพย์ไม่สะดวกเดินทางมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตสอบถามก่อนคุณมนทิพย์ยังอยู่ในพื้นที่ตามภูมิลำเนาไหมที่สกลนครนะคะ
ค่ะ เอ๊ะทำไมเป็นที่สกลนะบ้านมันจะอยู่สกล
เพราะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องมีบุคคลอื่นเอาข้อมูลคุณมนทิพย์เนี่ยไปสวมสิทธิ์ที่สกลอีกแน่ๆเลยค่ะ คือตรงนี้อาจจะแนะนำว่าคุณมนทิพย์เนี่ยเข้าไปแจ้งความไว้ก่อนเนาะคือแต่ว่าตรงนี้คุณมนทิพย์ไม่สะดวกเดินทางมาขอนแก่นถูกต้องไหมคะ
มันก็คงจะเป็นวันหลังไม่งั้นก็ต้องคุยกับญาติที่ขอนแก่นนะคะให้เขา ดูให้นะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณมนทิพย์คุณมนทิพย์พอจะมีปากกากับกระดาษไหมเดี๋ยวดาบจะแจ้งให้คุณมนทิพย์เนี่ยจดรายละเอียดตรงนี้ไว้เป็นหลักฐานของเราก่อน
ตอนนี้
เวลาเราไปแจ้งความเนี่ยมันจะมีรายละเอียดไปแจ้งให้
อยู่ใน มัน
มีปากกากับกระดาษไหมเดี๋ยวดาบแจ้งข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ให้
อยู่ตอนนี้ไม่สบายอ่ะ เดินไม่ไหวนะคะ
อ๋อไม่สบายเหรอคะ
ค่ะเอาไว้โอกาส เดี๋ยวจะคุยกับญาติเขาให้เขาดูให้ ตอนนี้ไม่สบายจริงๆค่ะปวด
ค่ะคือตรงนี้นะคะคุณมนทิพย์
หัวนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวคุณมนทิพย์เนี่ยจำข้อมูลคร่าวๆตรงนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวดาบจะประสานงานให้คุยกับทางร้อยเวรเจ้าของคดีโดยตรงให้เรายืนยันเนี่ย
ค่ะค่ะ เดี๋ยว เอา ตอนเย็นๆโทรมาได้ไหมปวดหัวมากๆเลยกินยาก่อน ไม่สบายอ่ะ
อะไรนะคะ
ไม่สบายนะปวดหัวมากเลย เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่ได้ไหมคะปวดหัวเลย
อ๋อเพราะว่าตรงนี้นะคะคุณมนทิพย์คือข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็น ข้อมูลเร่งด่วนเนาะคือแบบแนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบแจ้งความตรงนี้เอาไว้ก่อนเพื่อระงับการใช้สิทธิ์ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบแจ้งความตรงนี้เอาไว้เนี่ย เขาอาจจะเอาข้อมูลของเราไปทำการที่มันร้ายแรงกว่านี้หรือเปล่า
เดี๋
มันจะแก้ไขข้อมูลตรงนี้กันไม่ทันนะเนาะ
ยวขอไปกินยาก่อนแล้วจะโทรกลับนะคะปวดหัวลุกไม่ไหวนะคะ
อันนี้คือเราสะดวกอีกกี่โมงคะเดี๋ยวจะโทรไป
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วไม่ได้ดูนาฬิกานะ มันกี่โมงคะตอนนี้กี่โมง
นะคะ ตอนนี้ 4:58
ค่ะสงสัยจะเป็นโควิดนี่ปวดหัวมากเลย เดี๋ยวแค่
แล้วตอนนี้เราสะดวกตอนไหนคะ
ตอนนี้กี่โมงคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ไม่มีนาฬิกาไม่ได้ดูนาฬิกา
ตอนนี้ 16:58 น.ค่ะ
ก็ประมาณสักทุ่มได้ไหมปวดหัวมากเลย ลุกไม่ขึ้นจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันติดต่อไปอีกทีแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวโทรกลับไปได้ไหมเดี๋ยวโทรกลับไปก็ได้
อันนี้มันเป็นเบอร์บันทึกเสียงนะคะมันไม่สามารถโทรกลับได้
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เราบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานให้เราอยู่
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายืนยันความบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะติดต่อไปอีกทีแต่ว่าเรื่องนี้เราจะแจ้งให้ใครทราบนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาข้อมูลของเราไปใช้อีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขออนุญาตกินยาก่อนนะคะ
พรุ่งนี้เราสะดวกกี่โมงเดี๋ยวดาติดต่อไป
ก็ตอนเช้าๆตอนไหนก็ได้
อะไรนะคะ
ตอนไหนก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตไปกินยาก่อนปวดหัว
ก็คือพรุ่งนี้เราสะดวกกี่โมง
ประมาณ8 โมง9 โมงก็ได้
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดาดูต่อไปอีกทีนะคะเดี๋ยวรับสายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ